เปิดเทอมวันแรกฉันไม่อยากมาสอนเยอะ เงินเดือนก็น้อยจะดูนี่เนี่ยต้องมานั่งเฝ้าหน้าประตูมายืนอะไรก็ไม่รู้ร้อนก็ร้อนเนี่ยฮะแทนที่จะได้ไปสอนดีๆทำไมต้องทำกับฉันอย่างนี้ด้วย
ลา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 
เดี๋ยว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 หยุดก่อนหยุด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 เดี๋ยวนี้เลยนี่ฮะใครให้แกใส่กางเกงยีนมาโรงเรียนเนี่ยฮะแล้วดูทรงผมนี่เนี่ยมีอยู่เส้นเดียวเนี่ยมันผิดกฎโรงเรียนเข้าใจไหมทำไมไม่จัดทิ้งเนี่ยฮะ
อะ เอา นี่เจ้าหมีจะใช่อะไรเล่าก็ฉันใส่ชุดอย่างนี้อยู่แล้วนี่คุณครูฉันจะเข้าไปอ่ะ
โอ้ย เอ้ยไม่ได้ไม่ได้แกต้องไปเปลี่ยนกางเกงมาก่อนแล้วก็ไปตัดทรงผมมาด้วยเข้าใจไหมมันผิดกฎโรงเรียน
ใช่ใช่ใช่ทรงผมผิดระเบียบแถมใส่กางเกงยีนมาเรียนอีกเนี่ยผิดระเบียบทั้งตัวเลยแกเนี่ยหน้าตาก็ผิดระเบียบด้วย
นี่ ทรงผมอย่างเงี้ยนี่มันก็ร้อนเต็มที่แล้วนะแล้วก็มีอยู่เส้นเดียวเนี่ยให้ไปตัดอีกเหรอแล้วอีกอย่างเนี่ยกางเกงมันก็ไม่ได้วัดความสามารถสักหน่อยอ่ะฉันอยากจะเข้าไปแล้วอ่ะ
เออใช่ใช่ใช่เหมือนกันใช่ใช่
มันเป็นกฎระเบียบเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นแกต้องไปแต่แกไม่ไปแล้วก็เดี๋ยวฉันจะฟาดแกนะนะ
อ่ะ
นี่แน่ไปเลยไปเลย
อะไรอะทำร้ายนักเรียนได้ยังไงอะคุณครูทำร้ายนักเรียนอะถ่ายคลิปก่อนถ่ายคลิปประจานก่อนแป๊บนึงคลิปอยู่ไหนถ่ายคลิปประจานถ่ายคลิป
อะ เฮ้ยนี่แก
เออ
ประจานคุณครู
Oh my god.
นี่
ตายคุณครูตบนักเรียนคุณครูตบนักเรียน
เจ้าหมี เฮ้ยนี่แน่อย่านะอย่าถ่ายคลิปนะ
ถ่ายคลิป
นี่
เฮ้ย
ประจาน
คุณคร
นี่แน่เฮ้ยเฮ้ยไปไป
ู เจ้าหมียังไม่ใส่เสื้อผ้าเลยทำไมไม่เห็นเป็นไรเลยอ่ะฮะ
อะไร
อ้าวนี่ดูเนี่ยดูอย่างหมีดิเนี่ยใส่ชุดขาวถูกระเบียบเลยแต่ปิดอย่างเดียวปิดที่จะดือจุนเข้าใจไหม
เห็นไหมเห็นไหม ว้า นี่แกล้อเลียนสะดือตูดของฉันเหรอแกบูลลี่เหรอบูลลี่ฉันใช่ไหมฉันแค่สะดือตูดนี่แกถ้าแกบูลลี่ฉันนะแกต้องตายแกต้องตายนี่แน่นี่แน่
เฮ้ย เอ้ยไอ้เอาจะเอา
เออ
ตีมันเลยเจ้าต่อตะบีโด
ใช่ไหมอุ้ยอุ้ย
อะไร
ตีมัน
อุ้ยอุ้ย
เนี่ย
ตีมัน
จะตัว
นี่นี่
นี่แน่
นี่เลย
แน่นี่แน่นี่แน่
ตีมันตีมันนี่แน่นี่แน่นี่ชอบทุบตีดีนะชอบบูลลี่คนอื่นใช่ไหมฮะ
อย่า
อ้าวนี่พวกแกฟังกันได้แล้วเอ้าเงียบกันได้แล้วมาฟังทางนี้เร็วๆสำหรับปีการศึกษานี้นะเรามีคุณครูคนใหม่นะก็ชื่อคุณครูต่อตอร์ปิโดจะเข้ามาสอนในภาคเรียนนี้นะขอให้ตั้งใจเรียนด้วยนะทุกคนนะไม่ต้องเขินไม่ต้องเขินเร็วๆมาทางนี้มาทางนี้มาแนะนำตัวหน่อยเร็วๆคุณครูคนใหม่
เออ ตื่นเต้นนิดหน่อยอะครับ สวัสดีทุกคนนะครับคือเดี๋ยวจะมาสอน
สวัสดีสวัสดี
ในคาบเรียนนี่เจ้าหมีแกเป็นนักเรียนแกไปนั่งโน่นสิฮะ
อะไรอ่ะฉันก็เด็กนักเรียนใหม่ฉันก็ต้องแนะนำตัวเปล่าฮะ
ก็จริงแฮะสวัสดีครับผมจะมาสอนในคลาสรูมนี้ครับผม
ผมอะไรไม่มีสักเส้นแล้วเหลือแค่เส้นเดียวไม่ใช่ผมแล้ว
นี่
ล้นแล้ว
หยุดแล้วเจ้าหมีจะมาขายฉันได้ไงเนี่ยนี่แกแนะนำตัวสิ
อะไรฉันไม่ได้ขายแกฉันแค่พูดพึมพึมพำพำไปเท่านั้นแหละไม่มีใครได้ยินหรอกนี่ส่วนฉันนะเป็นเจ้าหมีเข้าใจไหมเป็นหัวหน้าของเจ้าไม่มีผมเนี่ยแหละเข้าใจเปล่า
วายไปนั่งที่สิ
โอ๊ย อะไรอ่ะมาตีฉันเฉยเลยไปตั้งที่ก็ได้เธอ
ก็ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
กระดิ่งกันแล้วนะฝากคุณครูคนใหม่ด้วยแล้วก็คุณครูคนใหม่ผมฝากนักเรียนผมด้วยนะครับ อืมนิ่งเงียบสงบเชียว <laughs> นี่ห้องเรียนหรือป่าช้าเนี่ย
ห้องนี้เรียบร้อยจัง
ทำไมจึงทำกับฉันได้ อ่ะผอขาคือเนี่ยฉันน่ะนะโดนต่อจะปิโยกับเจ้าหมีมาจำย้ายอ่ะนักเรียนใหม่อ่ะ
อ๋อครับสมน้ำหน้าครับ
อ่ะ นี่ท่านผอทำไมท่านผอไม่คิดจะช่วยดิฉันเลยอะคะ เนี่ยฉันนะเศร้ามากๆเลยเอาอย่างนี้กันนะคะผอที่จะผอช่วยดิฉันนะคะดิฉันเนี่ยจะสอนฟรีจะหยอดเจิมเลย ช่วยฉันหน่อยนะ
ฮะ เป็นข้อเสนอที่น่าสนใจ ตกลงครับ
นี่ผอจะช่วยเราจริงๆเหรออ้ายดีใจจังเลยดีใจจังเลยขอบคุณนะผอ ขอบคุณมากๆเลยเดี๋ยวฉันขอตัวไปก่อนแล้ว
<laughs> ลดค่าใช้จ่ายโรงเรียนอีกแล้ว
ยับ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 อ๋ออาหารอร่อยเหมือนเดิมเลยนะเนี่ยเจ้าหมีฉันไม่ได้มานานแล้วเนี่ยเออฝีมือยังเหมือนเดิมเลยอ่ะ
นี่แกถ้าแกไม่กินเฟรนช์ฟรายอ่ะฉันขอนะเฟรนช์ฟรายอ่ะ
เฟรนช์ฟรายเหรอเอาไปสิเนี่ยอะเอาไปเลย
มา มามามานี่แนวเฟรนช์ฟรายมานี่ฮ่าฮ่าฮ่า
อ๋องำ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 เนี่ยว้า
ฮ่า
อะไรเนี่ย
เสียงอะไรแว่วๆอ่ะ อยู่ไหนเสียงอะไรแว่วๆไม่เห็นได้ยินเลย
อะไรเนี่ยทำไมฉันอยู่ในนี้เนี่ย
แก จับฉันทำไมจับฉันทำไมจะจับฉันทำไม
ปล่อยฉันนะปล่อยฉันนี่ผอมาขังฉันไว้ทำไมเนี่ย
กำลังกินข้าวอยู่ดีๆเลยเฟรนช์ฟรายอืดหมดนี่รีบปล่อยฉันเดี๋ยวเฟรนช์ฟรายมันไม่กรอบนะบอกไว้ก่อนเลย
นี่คือการทำโทษนะทำโทษทำโทษ
ทำโทษพวกเราอ่ะทำโทษพวกเราได้ยังไงเนี่ย
อะไรอ่ะ ไม่ได้ทำผิดซะหน่อยฉันไม่ได้ทำผิดอะไรเลยไม่ได้ทำผิดเลยเนี่ย
ฉันไม่ได้ทำผิดเลยนะ
ใช่ใช่ใช่ไม่ได้ทำผิดเลยเป็นเด็กใส่ซื่อๆบริสุทธิ์เลยเนี่ย
เออ
ดูตาฉันอีตาฉันใสจะตาย
อะ จริงเหรอ
จริงไม่เหมือนนั่นน่ะมีผมอยู่เส้นเดียวจมูกก็โตเป็นคนขี้โกหกชัดๆ
เอ๊ะฉันไม่ใช่พี่ด็อกคิโอนะเออนี่ปล่อยฉันเถอะนะ
ก็แกพี่น้องพี่โออย่าไปเชื่อมันปล่อยฉันคนเดียวก็ได้ฉันจะไปกินข้าวมาจะไปกินข้าวจะกินข้าว
ไม่ต้องเถียงกันไม่ต้องเถียงกันนี่
เออ
หมดเวลาทำโทษแล้วอ่ะ
เป็นไง ฉันบอกแล้วฉันเด็กดีไม่เหมือนแกหรอก <laughs> ขอบคุณครับผอ.เดี๋ยวผมนะจะเป็นสารวัตรนักเรียนให้เลย
เจ้าหมีประตูอยู่โน่น
ประตูออกห้อง ไปแล้ว
เออ
ไม่อยู่แล้ว
แล้วฉันน่ะ
โอเคเข้าใจละเดี๋ยวฉันจะปล่อยแกอีกคนก็ได้อ่ะ
เย้จะปล่อยฉันเหรอ ดีมากเลยผอเออ อะไรอะแต่ฉันไม่ได้ ไม่ได้ตีครูมิทีเลยนะครูมิทีเขาว่าฉันก่อนอะไปแล้ว
เราต้องคอยตามคุมประพฤติเจ้านี่จริงๆเหรอเนี่ยเฮ้ยขี้เกียจจังเลยเพราะฉะนั้นฉันจะให้คนไปคอยตามคุมประพฤติมันเจ้าการ์ตูนแคทมานี่เถอะเจ้าการ์ตูนแคท น่าแกจงไปคอยจับตาดูเจ้าต่อตอร์ปิโดและเจ้าหมีเอาไว้ให้ดีเพราะฉะนั้นมีอะไรให้รีบมารายงานฉันเข้าใจนะ
จับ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 นี่เก็บเห็ดก่อนเชิบโอ้ ตู้ฉันสนุกกว่าเยอะเลยเจ้าหมีฮ่าฮ่าดูสิ จับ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 
ตู้ฉันก็สนุกเหมือนกันนี่เล่นเกมตบยุงนี่
โอ้โหตบยุงอะไรเล่านี่ดูฉันสิเก็บเหรียญมาริโอได้ด้วยเห็นไหมล่ะช่วยเจ้าหญิงได้แล้ว
นี่เกมฉันเกมตบยุงนี่บอกไว้ก่อนเลยนี่เจ้ากางก้างปลานี่อย่ากระโดดไปเลยจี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 
อี
อะเอ๊ะ อะไร ทำไม ฮะเขาเล่นกันอยู่ไปต่อคิวนู่นไปต่อคิวแกอดเล่นแกมาฉายมาช้าสำหน้าไม่ต้องเล่น
นี่อะไรเนี่ยการ์ตูนแคทตู้มันเต็มแล้วนะ
ไอ้ตู้มันเต็มแล้วแกอดเล่นฉันไม่ให้แกเล่นหรอกนี่ฉันจองบอกไว้ก่อนเลยฉันคุมเกมนี่
จับจับจับเล่นต่อจับจับจับ ว้า
ว้า
อะไรเนี่ย
มาทำได้แล้ว
ไม่มาตบฉันทำไมเนี่ย
แกไม่ ได้มาตบฉันทำไมจะมาทำอะไรฉันทำไมฮะนิสัยไม่ดี
นี่ ฉันเป็นคุณครูนะ
ใช่ส่วนฉันก็เป็นนักเรียนเก่ง ช่วยด้วยมา
ไม
ทำได้ฉันมา
่ มาทางนี้แล้วเจ้าหมี
ไม่ ช่วยด้วย ปิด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 ประตูปิดประตู
ดีมากเจ้าหมีเดี๋ยวฉันล็อกเองชึบชึบชึบ
ล็อกเลยล็อกเลยล็อกแล้ว
เรียบร้อยขังมันไว้แล้วฮ่าฮ่าเป็นไงแผนขอ่งฉัน
นี ขังมันไว้ยายชมน้ำหน้าเป็นยังไงยายชมน้ำหน้าแด่ฉันเองอะแผลของฉันเองไม่ใช่แกซะหน่อยฉันก็เป็นคนทำแกแค่ถือกุญแจมาเคาะเท่านั้นเอง
นะฮ่าฮ่า นี่มันเป็นไอเดียของฉันนะที่ขังเจ้าแมวไว้ที่นี่อ่ะฮะ
ไอเดียอะไรแกก็ไอเดียมาจากฉันอีกทีนึงอะไรเลย
ว้าวันนี้ฉันเบื่อจริงๆเลยอ๋อ
ช่วยด้วยมา แกบอกแล้วว่า
นี่ฉันเหนื่อยแล้วว่าฉันขี้เกียจวิ่งหนีแล้วเนี่ย
เหนื่อยแล้วเนี่ยไม่เอาแล้วไม่วิ่งอะไร
เราต้องอธิบายให้เจ้าการ์ตูนด็อกฟังนะว่าเรื่องทั้งหมดเนี่ยคือเรื่องทั้งหมดอ่ะมันเกิดมาจากครู MissT อ่ะที่สร้างเรื่องทั้งหมดกับผอ.อ่ะคือครู MissT เนี่ยเขาอ่ะมาว่าฉันก่อนอ่ะมาบูลลี่ฉันน่ะหน้าโรงเรียนด้วยแหละแล้วอีกอย่างอ่ะ
โอ้เขาบูลลี่อ่ะเขาบูลลี่ว่าเนี่ยเจ้าต่อตอปิโดไม่มีหัวไม่มีผมไม่มีอะไรเลยเข้าใจป้าใส่กางเกงยีนมาเรียนอีกก็ใส่ชุดผิดระเบียบหน้าตาก็ผิดระเบียบไม่ดีเลยนะมาบูลลี่เด็กนักเรียนได้ยังไงโดยเฉพาะบูลลี่อาจารย์ใหม่อย่างว่าดีดู พวกเราก็เลยทนไม่ไหวเข้าใจไหมอ่ะนี่แกจะร่วมมือกับฉันไหมถ้าทั้งน่าจะหลอกสำเร็จนี่
แน่ มันอยู่ข้างหลังแก
อะไรไม่ได้หลอกซะหน่อยนี่ฉันพูดความจริงฉันบอกไว้ก่อนเลยฉันไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้นเลย เด็กดีนะบอกไว้ก่อนเลยเด็กดี ไอ้นี่พวกเราทุกคนพวกเราฟังให้ดีฟังทางนี้นะบอกไว้ก่อนเลยกระโดดไม่ถึงเดี๋ยวก่อนรู้ไหมเนี่ยว่าไอ้เด็กห้องหนึ่งอ่ะมันว่าพวกเราว่ายังไงมันว่าพวกเราอ่ะไม่มีสมองไม่ได้อัพอินมีแต่สเต็งทั้งนั้นเนี่ยพวกแกทั้งหลายเนี่ยดูโกรธกันเปล่านี่เราต้องตั้งชื่อกลุ่มนะชื่อกลุ่มเราชื่อว่า GPS เข้าใจไหมไอ้พวกเนี่ยมันกอบพวกเรา มันว่าพวกเราว่าเป็นเด็กหลังห้องเด็กเหลือขอแล้วรู้ไหมว่าพวกมันได้อะไรพวกมันได้อภิสิทธิ์ทุกอย่างเลยได้กินตรงนู้นได้กินตรงนี้ได้กินเป็นไฟเยอะๆด้วยเพราะฉะนั้นเราต้องไปตีกับเด็กข้างห้องไปพวกเราไปกันได้แล้วตามมาเลยตามมามาเร็ว
อ๋อนี่พวกแกแก๊งการ์ตูนทั้งหลายแต่ไม่มีการ์ตูนนี่ไม่ใช่แก๊งการ์ตูนนี่นะนี่แก๊งการ์ตูน3ตัวแล้วก็แก๊งกระต่ายแล้วก็แก๊งคุณหมอคือพวกห้อง3/2เนี่ยเขาว่าพวกแกด้วยแหละห้องเราสุดแข็งแกร่งนะเราอย่าไปยอมสินี่เจ้าหนูอย่าทำหน้าเศร้าไปเลยนี่พวกเราเราต้องไปเผชิญหน้านะกับฝั่งโน้นน่ะอย่าไปกลัวอย่าไปยอมล่ะ
Oh my God.
ฮ่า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 ดูทีมของฉันสักก่อนแกไม่รอดแน่เจ้าหมีดูสิฮ่าทีมของฉันยิ่งใหญ่
เฮ้ย
อ่ะ
อะไรของแกมีแต่พวกเนิร์ดๆทั้งนั้นเลยดูนี่ดูทีมฉันก่อนนี่ดูเป็นไงมีแต่ตัวโหดๆทั้งนั้นบอกไว้ก่อนเลยนี่
นะรู้ได้ไงว่าโหดมาเจอกันหน่อยดีกว่ามา
โอล่าตีมันเลยไป
จัดการเล
ตีมันตีมันนี่แหละตีมัน
ยว้าว ตืบเลยกระตืบเลย
นี่ตีไปตีกระทืบมันกระทืบมัน
ดู กระทืบกระทืบเร็วนะ
ตีมันนี่แหละไปแล้ว
ตบเลยตบเลยจัดการเลยปุ๊บปุ๊บ
Oh my God.
กระทืบมันเหลือแค่ตัวเดียวนี่แน่ตีมันเรียบร้อยเป็นยังไงล่ะเฮ้ยหยุดก่อนจะเพิ่งตีกันเอง
ปุ๊บมาแล้วมาแล้ว อ่ะ ทีมฉันแพ้ <laughs> อะไรเนี่ย
ว้ายเย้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 ว้ายแพ้เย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 ้
ยี่ผอค่ะอย่าลืมส่วนแบ่งของเดียนด้วยนะคะ
เข้าใจแล้วครับไม่ลืมไม่ลืมแน่นอนครับคุณครู MissT
โอเคเลยโอเคยี่ดีใจดีใจดีใจนี่เดี๋ยวจะลงกันแล้วนะผอ
<laughs> เข้าใจแล้วครับคุณครู MissT ผมไม่โกงคุณหรอกครับไม่ต้องห่วง
เฮ้ยนี่พวกแกฉันได้ยึดโรงเรียนไว้หมดแล้วบอกไว้ก่อนเลยพวกแกทั้งหลาย <laughs>
อะไรอะไร
นี่ ฉันได้ยินพวกแกพูดกันหมดแล้วนะ
อะไรได้ยินอะไร
นี่ไม่ต้องเลย
ยี่ได้ยินอะไรอะไรอย่ามามั่วอย่ามามั่วฉันยังไม่ได้คุยอะไรเลยนะ
นั่นสิอย่ามั่วนะ เรายังไม่ได้ทำอะไรเลย
กำจัดมันเลยนี่ไง
อาจารย์
เดี๋ยวเดี๋ยว
กำจัดมัน
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นวัยรุ่นเอ้ยเดี๋ยว
หนีไปไหนฮะจะหนีไปไหน
ไปแล้วไปอยู่แล้ว เฮ้ย นี่มันเกิดเรื่องบ้าอะไรกันขึ้นเนี่ยเอ้ยอย่ามายุ่งกับฉันเอ้ยจะเจอยิ่งกว่านี้อีกไหมเนี่ยเอาไม่ไหวแล้วเอ้ยโอ้ยเหนื่อยแล้วเกินอาจจะ เดี๋ยวเอ้ยอย่ามาขวางทางสิพ่อหนุ่มเอ้ยอย่า เอ้ยอย่าลาก
เฮ้ย
เบาๆมือหน่อย
ฉันบอกแกแล้วใช่ไหมว่าอย่าวิ่งหนีฉัน ในที่สุดฉันก็ได้คุมโรงเรียนแล้ว ฉันคือผอ.ฉันคือผอ.ของโรงเรียนสุสุนัน ของโรงเรียนแล้วเย่ เย่ เย่ มองอะไรไปเรียนกันได้แล้ว
Headshot.